แจกสูตรวุ้นใบเตยสาคูนมสดมะพร้าวทำกินต้อนรับสงกรานต์กันครับทุกคนพลาดเลยนะครับเมนูนี้บอกเลยนะครับว่าทำง่ายหอมใบเตยกลมกล่อมอร่อยมากๆครับสูตรนี้กดแชร์ออกไปไว้ดูได้เลยครับผมเดี๋ยวเราจะทำวุ้นใบเตยก่อนเลยนะครับนำใบเตย10ใบมาปั่นกับน้ำสะอาด250มิลลิลิตรครับแล้วก็กรองเอาแต่น้ำใบเตย200มิลลิลิตรครับผมใส่น้ำสะอาดลงไป800มิลลิลิตรครับในส่วนของวุ้นนะครับพี่บิ๊กใช้ผงวุ้นนางเงือกถุงนี้เลยเพราะว่าเซ็ตตัวดีนะครับผมแล้วก็ละลายง่ายมากเลยครับใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะนะครับคนให้ผงวุ้นตกลงไปข้างล่างพักไว้15นาทีนำมาต้มนะครับคนตลอดจนส่วนผสมเดือดจัดวุ้นละลายดีเลยครับผมใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป150กรัมนะครับคนให้น้ำตาลละลายดีเลยแล้วก็ปิดเตาลงได้เลยครับใส่น้ำใบเตยเข้มข้นลงไปเลยคนให้เข้ากันครับผมนำมาเทใส่ถาดไว้นะครับแล้วก็พักไว้ให้วุ้นเซตตัวได้เลยหลังจากที่เซตตัวดีแล้วนะครับผมนำมีดมาตัดให้เป็นชิ้นเต๋าประมาณนี้นะครับในส่วนของนมสดให้ใส่ส่วนผสมที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับต้มน้ำให้เดือดนะครับเมื่อเดือดแล้วใส่สาคูใบเตยลงไป80กรัมนะครับผมต้มให้สาคูสุกเปื่อยได้เลยครับแล้วก็นำมาล้างเอาเมือกแป้งออกให้หมดนะครับทุกคนจากนั้นก็ใส่วุ้นใบเตยลงไปในแก้วนะครับเนื้อมะพร้าวแล้วก็สาคูที่เราต้มไว้ได้เลยครับเทนมสดที่เราทำไว้ลงไปได้เลยครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปจัดผงวุ้นนางเงือกนะครับมาทำเมนูวุ้นแบบพี่บิ๊กได้เลยครับผมทุกคลิปพี่บิ๊กใช้แต่ผงวุ้นนางเงือกนะครับนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลย
ห้าม